สวัสดีเพื่อนๆชาว New จี เอฟ ทุกท่านค่ะ คลิปนี้สำนักงานคลังจังหวัดนครพนมจะมาพูดถึงหลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติในการขอขยายเวลาเบิกจ่ายเงินงบประมาณของปี พ.ศ. สองห้าหกเจ็ด ผ่านระบบ New จี เอฟ เอ็ม เอส ไทยกันนะคะ ซึ่งเป็นไปตามหนังสือกระทรวงการคลังด่วนที่สุดที่กค ศูนย์สี่ศูนย์สองจุดห้า ทับ ว สี่สิบห้า ลงวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด ซึ่งมีวิธีการรีดเพื่อขอขยายเวลาเบิกจ่ายเงินอย่างไร เรามาฟังกันเลยค่ะ ขั้นตอนการขอขยายเวลาเบิกจ่ายเงินงบประมาณในระบบ จี เอฟ นี้แบ่งเป็นสองกรณีค่ะ คือกรณีที่หนึ่งขอขยายเลขเอกสารสำรองเงินประเภทเอกสาร ซี เอ็กซ์ และ ซี เค กรณีที่สองเป็นการขอขยายกรณีที่เป็นเลขที่เอกสาร พี โอ ค่ะ ซึ่งเรามาดูขั้นตอนการขอขยายในกรณีที่หนึ่งที่เป็นเลขที่เอกสารสำรองเงิน ซี เค หรือ ซี เอ็กซ์ กันก่อนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งให้คลิกที่ระบบบริหารงบประมาณ เลือกแบบสงศูนย์สอง หลังจากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงช่องปีงบประมาณ ให้ระบุเป็นปีงบประมาณปัจจุบันคือ สองห้าหกแปด ค่ะ และเลือกรอบเป็นมีนาคม สำหรับช่องอื่นๆไม่ต้องกรอกนะคะ และให้คลิกที่แท็บแสดงรายการเพื่อให้ระบบปรากฏเลขที่เอกสารสำรองเงิน ซี เอ็กซ์ และ ซี เค ขึ้นมาทั้งหมดค่ะ ขั้นตอนที่สองให้เพื่อนๆเลือกประเภทเอกสาร ซี เอ็กซ์ และ ซี เค ที่ต้องการ read นะคะ หากประสงค์จะ read ทั้งหมดให้คลิกที่แท็บเลือกทั้งหมดค่ะ หลังจากนั้นให้คลิกที่แท็บบันทึกรายการ และให้ทำขั้นตอนเดิมซ้ำอีกครั้งหนึ่ง หากปรากฏข้อความว่าไม่พบข้อมูลที่ต้องการค้นหา แสดงว่าดำเนินการรีดครบถ้วนแล้วค่ะ ต่อไปเรามาดูการขอขยายเวลาเบิกจ่ายเงินในระบบ จี เอฟ กรณีที่เป็นเลขที่เอกสาร พี โอ นะคะ โดยขั้นตอนแรกค่ะ ให้คลิกที่ระบบจัดซื้อจัดจ้าง เลือกแบบอสศูนย์หนึ่งค่ะ เหมือนกันนะคะ ให้เพื่อนๆระบุในช่องปีงบประมาณเป็นปีงบประมาณปัจจุบัน คือ สองห้าหกแปด ค่ะ และระบุรอบที่ต้องการขยายคือรอบมีนาคมนะคะ ช่องอื่นๆไม่ต้องกรอกค่ะ และคลิกที่แท็บแสดงรายการนะคะ เพื่อให้ระบบปรากฏเลขที่เอกสาร พี โอ ที่ต้องการรีดขึ้นมาค่ะ ให้ทำขั้นตอนเดิมซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ หากขึ้นข้อความว่าไม่พบข้อมูลที่ต้องการค้นหา แสดงว่าเราทำการรีดรายการ พี โอ นั้นครบถ้วนแล้วนะคะ และต่อไปก็คือให้ตรวจสอบจากรายงานใบสั่งซื้อสั่งจ้างที่พัสดุขอขยาย เบิกจ่ายรอบมีนาคมนะคะ หากสถานะเป็น สี่สิบ แสดงว่ากรมบัญชีกลางได้อนุมัติรายการ พี โอ หรือได้อนุมัติรายการเลขสำรองเงินนั้นเรียบร้อยแล้ว ส่วนราชการก็สามารถดำเนินการเบิกจ่ายต่อไปได้จนถึงวันสุดท้ายของเดือนกันยายน สองห้าหกแปด นะคะ หากเบิกจ่ายไม่ทันถือว่างบประมาณนั้นต้องพับไปด้วยผลของกฎหมายค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนการขอขยายระยะเวลาการเบิกจ่ายเงินงบประมาณของปี พ.ศ. สองห้าหกเจ็ด ผ่านระบบ New GFMIS ไทยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวสำนักงานคลังจังหวัดนครพนมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ